ประเทศไทยที่หลายคนทั่วโลกเคยมองว่าเป็นเพียงประเทศเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอาหารอร่อยและวัฒนธรรมเก่าแก่กลับสร้างความตะลึงครั้งใหญ่ให้กับเวทีโลก เมื่อมีการเปิดตัวสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เกมที่ถูกพัฒนาโดยคนไทย ที่ไม่เพียงแต่เป็นเกมเพื่อความบันเทิง แต่ยังสะท้อนถึงพลังความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของชาติเล็กๆแห่งนี้เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างสรรค์เพื่อความสนุกสนาน แต่ยังเป็นเครื่องมือในการท้าทายโลกทั้งใบว่าคนไทยก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจากเกมทั่วไปคือแนวคิดที่ไม่ซ้ำใคร มันไม่ใช่เกมที่ทำตามสูตรสำเร็จของตะวันตกหรือญี่ปุ่น แต่เป็นเกมที่กลั่นกรองจากรากฐานทางวัฒนธรรมไทย ผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัยจนเกิดเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีใครเหมือน โลกเกมที่ถูกสร้างขึ้นมานี้เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนได้เข้าไปสัมผัสชีวิตและตำนานแบบไทยแท้ไม่ว่าจะเป็นฉากหลังที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานพื้นบ้าน เครื่องแต่งกายที่มีความวิจิตร หรือแม้แต่เสียงดนตรีประกอบที่ใช้เครื่องดนตรีไทยจริงๆในการบันทึกเสียง ในขณะที่หลายประเทศแข่งขันการสร้างเกมที่เน้นความสมจริงทางกราฟิกหรือความมันในรูปแบบแอคชั่น แต่คนไทยกลับเลือกที่จะนำเสนอเรื่องราวที่มีจิตวิญญาณ เกมนี้กลายเป็นพื้นที่ที่คนทั่วโลกได้เรียนรู้เรื่องราวของไทยผ่านวิธีการที่สนุกตื่นเต้นและเข้าถึงง่ายผู้เล่นต่างชาติที่ไม่เคยรู้จักประเพณีไทยมาก่อน ก็สามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าทึ่งและนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เกมนี้ถูกพูดถึงไปทั่วโลก กระแสตอบรับที่เกิดขึ้นนับว่ารวดเร็วเกินคาด เพราะเมื่อเปิดตัวได้ไม่นานเกมนี้ก็ถูกสำนักข่าวและนักรีวิวเกมระดับโลกหยิบมาพูดถึง พวกเขาต่างยอมรับว่าไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าประเทศไทยจะสามารถพัฒนาเกมที่มีคุณภาพสูงเช่นนี้ได้ไม่เพียงเท่านั้นยังมีหลายค่ายเกมยักษ์ใหญ่แสดงความสนใจที่จะจับมือกับผู้พัฒนาไทย เพื่อสร้างภาคต่อหรือขยายโครงการในระดับนานาชาติ ซึ่งนั่นถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในวงการเกมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่น่าสนใจคือเกมนี้ไม่เพียงแต่สร้างความบันเทิง หากยังมีบทบาทเชิงการศึกษาและวัฒนธรรม มันถูกออกแบบให้ผู้เล่นสามารถเรียนรู้ภาษาไทยผ่านการเล่นรู้จักประวัติศาสตร์ ตำนานและภูมิปัญญาท้องถิ่นไปพร้อมๆกันทำให้หลายโรงเรียนและมหาวิทยาลัยในต่างประเทศเริ่มนำเกมนี้ไปใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ ซึ่งนี่คือการท้าทายครั้งใหญ่ต่อมุมมองของโลก ที่เคยมองว่าประเทศไทยเป็นเพียงผู้ตาม แต่วันนี้กลายเป็นผู้นำในการผสานนวัตกรรมเข้ากับวัฒนธรรม แรงบันดาลใจในการสร้างเกมนี้มาจากทีมเล็กๆของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการพิสูจน์ว่าคนไทยก็มีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกพวกเขาไม่ได้มีงบประมาณมหาศาลเหมือนค่ายใหญ่ๆ แต่สิ่งที่มีคือความตั้งใจความคิดสร้างสรรค์และความรักในรากเหง้าของตนเอง พวกเขาใช้เวลาหลายปีในการพัฒนา ตั้งแต่การเขียนเรื่องราวการออกแบบตัวละครการสร้างระบบเกมเพลย์ที่ไม่ซ้ำใคร ไปจนถึงการหาทางโปรโมทในระดับสากล และในที่สุดความพยายามก็ไม่สูญเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือปรากฏการณ์ เกมนี้ถูกดาวน์โหลดไปแล้วนับล้านครั้งในหลายประเทศ และกำลังถูกพูดถึงในฐานะ เกมที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับไทย ผู้เล่นจำนวนมากยกย่องว่ามันคือเกมที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินหรือชื่อเสียงเพียงอย่างเดียว แต่ทำด้วยหัวใจและความเชื่อมั่นในพลังของชาติ มีแม้กระทั่งแฟนคลับจากต่างประเทศที่เริ่มเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อจะได้เข้าใจบทสนทนาในเกมโดยไม่ต้องพึ่งคำแปล ทั้งหมดนี้ทำให้โลกเริ่มตั้งคำถามว่า ไทยกำลังจะกลายเป็นประเทศผู้เล่นใหม่ที่น่าจับตามองในวงการเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์หรือไม่ การที่เกมเล็กๆจากไทยสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับแนวหน้า เป็นเหมือนการท้าทายโลกอย่างแท้จริง ว่าอย่ามองข้ามประเทศเล็กๆที่ซ่อนพลังไว้ภายใน เรื่องราวของเกมนี้จึงไม่ใช่เพียงการสร้างความสนุกสนาน แต่คือการส่งสัญญาณไปยังโลกทั้งใบว่า ประเทศไทยกำลังลุกขึ้นมายืนหยัดด้วยพลังของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในวงการเกมเทคโนโลยีหรือความคิดสร้างสรรค์รูปแบบอื่นๆ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความฝันของคนกลุ่มเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของทั้งประเทศได้ และวันนี้ไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศที่มีอาหารอร่อยและวัฒนธรรมที่สวยงามอีกต่อไป แต่กำลังถูกจดจำว่าเป็นชาติที่กล้าท้าทายโลกด้วยพลังแห่งนวัตกรรมและเกมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง